พี่น้องครับมื้อนี้ ผม ผ่านมา ทางปากซอยบ้านยายเหรียญครับ มาเจอแล้วว่าที่นี่เอา พี่น้องผู้ที่อยากเบิ่ง ยายเหรียญอยู่จังไหนเดี๋ยวนี้ หมามาแต่ไสว่าที่นี่
หาลูกก็คือหาลูกนี่ก็
หือเจ้ามาแต่ไสว่าหั่น
ตั้งแล้วนี่อีนี่ไหม
ว่าแม่นข่อยถามเจ้ามาแต่ไส
ไป
เออ
เอาไปใส่นี่อาจารย์
เออไปใส่นี้ ได้แล้วบ่เงินผู้ อายุหน่อย
อีแต่แฝงแล้ว
โอ้เอามาให้แล้วอืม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 
อ๋อให้แม่หา
เออ
แม่เอาห้าร้อย
เออดีแล้วก็ให้เขาน้ำหลังคารถคาลาเขา
เขาสองร้อย
เออ เบิ่งที่หลักที่นี่เอา ป๊าดเจ้านอนใส่ ฮะ นอนหัน เฮียนเปิดไว้ตลอด บ่ยังแล้วที่นอนไปแล้ว ที่นอนขายแล้ว ที่นอนครับพี่น้องอ่าที่นอนเสื้อผ้า พี่น้องเพิ่นซื้อมาให้ ขายหมดแล้ว
โอ้ยขายแล้ว
เออ เออ หมดแล้วเหลือแต่ตอนนี้กองมายออยู่นี่ บ่ ตู้กับเขา ขายแล้ว ตู้เขาขาย ตู้กับเขาก็ขายไปแล้ว เออหมอตู้กับเขาขายไปแล้วเห็นบ่ เออนั่นละคอยถามเจ้าตู้กับเขาขายไปแล้ว แม่นบ่ ตู้กับเขาขายแล้วบ่ ขายแล้วเห็นบ่ ตู้กับเขาขายไปแล้ว เอออย่าว่าผู้ใดเอาไปของไม่ขายเขาเขาบ้าหลักดอกตู้เย็น กะขายแล้ว ว่า ได้กำไรหลายตัวหนึ่งซื้อมาให้หกพันกว่าบาทขายเจ็ดร้อยได้ยินบ่ ยาย ได้กำไรหลายตัวหนึ่งซื้อมาให้ หกพันกว่าบาทนะตู้เย็นหกพันกว่าบาทขายเจ็ดร้อยได้กำไรคักตัวนั้นนะ <laughs> โอ้สุดยอดว่ะปลาทิ้นเตาแก๊ส ทางพี่ กะ ขายหมดแล้วอืม สรุปแล้วเหลือแต่เฮียน อย่าว่าขายเฮียนอีกเด้อ ได้ยินบ่ อย่าว่าขายเฮียนอีก
ขายเลย
อย่าว่าขายเฮียนอีกขายหมดทุกอย่าง
ไปที่มาซื้อ
อืม มันจะบ่ได้ขายหมดกับของคุณบ่ เออ เงินห้าร้อยผู้สูงอายุรับมาหมดแล้ว ใส่หมดแล้ว
เดี๋ยวที่ร้อยไปใส่เรา
เออ ใส่สี่ร้อย ข่อยเบิ่งแหน่ข่อยบ่เอาดอกข่อยถามเบิ่งซื้อใส่มันเสียแท้บ่
ไปเล่นหนีในบ้าน
อืม เอา นี่นี่เงินผู้สูงอายุพี่น้องครับอืมเอานี่ นับเบิ้ง นับเบิ้ง
นี่ร่อยเนาะ
อืม อ่านับเบิ้งมันพอสี่ร้อยบ่นั่นน่ะ
อ๋อ
สี่ร้อยสิใส่ใส่ได้จักมือบัดที่นี่
ไปไหนล่ะ
ฮะ
ไปใช้นี่เขา
เออใส่นี่เขาจักบาท ฮะ
นี่สมไหลหนึ่ง
เออ
ไอ้นี่วัน
เออ เห็นได้อ้วนที่ว่าไปเอาไอ้ปิ้งตับกับปิ้งไตมาเมื่อวานนี่บ่อืม ปะทินเจ้ากินเขาเจ้ากินเขาแล้วบ่ที่นี่
ไปไม่เก็บไว้ไป
เจ้าคือบ่เมียนออกดีๆนะยายป๊าดโถโถโถ จะอีหยังยายไปแล้วเนี่ยนาดหมาขึ้นมานอนนี่กันหมาจักตัว หมาจักตัวเจ้า
บอกมันมัน นี่ไตนี่มันนั่นนั่น
อิหยังคือให้มันนอนน้ำที่นี่คือนอนน้ำหมาวะที่นี่ ฮะ คือนอนน้ำหมา
มันมันนั่นนั่นได้เห็นเลย
ว่าเจ้ามาแต่ใส่นี่ อืม
อันนี้คือไปแค่งานก็
ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานผู้ใด
แค่ได้นั่นน่ะ
เห็นไอ้ยายแพงบ่
เออ
พี่น้องครับยายแพงที่ผมเคยอ่า เคยเคยทายเพิ่นเจียวเขาครับที่ว่ายายแข็งแรง
ไปที่
อ่าอ่า
ไปที่ได้กิน
เอ่อ
เพราะว่าที่เรา
ยายที่ว่ายายแพงเพิ่นเคยมารับจ้างเกี่ยวเขาอยู่บ้านลุงคูนน่ะลุงทองคูนน่ะบ้านป้าตุ๋ยครูตุ๋ย แล้วบัดที่นี่เพิ่นเสียมื้อวานนี่นะครับเพิ่นเสียมื้อวานนี่นะครับ เพิ่นก็ อายุหลายแล้ว เกือบสิเก้าสิบได้ยายแพงอ่ะนะ รับจ้างเกี่ยวเขาเสยได้บ่คือเจ้าเด้เจ้า ถึง สี่สิบสามไป
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบสี่
เจ้าไหม ปีหน้าสิบ่เจ็ดสิบห้าบ่ ให้มันได้ฮอดเจ็ดสิบห้าเด้อ
แปดด้วย
มีเพื่อนอ่ะเราก็ยังยังอยู่ นอนนี่เห็นบ่ เออเอานั่นล่ะที่นอนงามๆบ่มักก็นอนแบบนี้ล่ะ
นั่นเลย
เออ ได้ยินคนเว้าว่าเดี๋ยวนี้ เมาแจ้ฮอดเสือฮอดผ้าบ่เจ้า
ไป
เจ้าแจ้ฮอดเสือฮอดผ้าย่างตูดไปนำทางบ่
ไปว่า
เบิ่มีคนบอกให้ฟังนี่ล่ะ แม่นบ่ เหงา
เนี่ยว่าเดี๋ยวเขา
มีคนเว้าสู่ฟังครับพี่น้องครับเอ่อเล่าหนักกว่าเก่าครับถึงขั้นว่าเมาและตอดไปแล้วก็ เอ่อ แก้เสือแก้ผ้าป๋าตัว ตูดไปน้ำหนทางตูดไปน้ำถนน
แต่เนี่ยมาเด็ก
เอาพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิท้ายซ้ำนี้นะครับพี่น้องที่อยากเห็นสภาพความเป็นอยู่ของยายทองเหรียญนะครับอืม ท้ายพี่น้องเบิ่งครับ หูจะปัดจะกวดอะไรยายเอ้ย หมดทุกอย่างสุดแนวเหรอครับขายหมดทุกอย่างแล้วเพราะว่าเสื้อผ้าหน้าแพรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ต่างประเทศที่เพิ่นซื้อมาให้นะครับจากหลายๆประเทศ อ่าเตียงนอนงามๆมุ้งงามๆนะครับอ่าตู้เย็นตู้กับข้าวเตาก่อเตาแก๊สหมดเกลี้ยงครับเดี๋ยวนี้ยายทองเหรียญ เอา
หาเจ้าเจ้า
เออ ป๋าผัวแล้วก็เลยกลับมาเมาว่ะที่นี่ แม่นบ่เสียใจบ่ <laughs> คิดน้ำผัวอะไรเลยเมาเห็นบ่ แม่นบ่
ที่เราไม่ได้
เป็นอย่างคือเมาวะที่นี่ทำไมคิดว่าน่ะ คือเมาซื่อๆเออดีแล้วเอา
เอาจริงๆไปกินอะไรเด้อ
เออเออเออเอาเกี่ยวละเอา เอาพี่น้องไว้สักนี่ครับไปไปไปแล้วบ๊ายบายเจ้าจะกินอะไรได้ยายนี่หยังยาน่ะยาหยังล่ะ
แก้ปวด
มันยาแก้ปวดแท้วะ
หมอเขาให้ใช่ป่ะ
ไหลมันลงไปนี่นี่ ลงไป มึงสิลงไปป่ะหน่อย เอา เกียกเกียกกันนี่นะไปแล้วบ๊ายบาย ฝากบอกพี่น้องแน่ที่เพิ่นคิดฮอดน่ะ นี่ล่ะความเป็นอยู่ของยายบอกเพิ่นแน่ นี่ล่ะความเป็นอยู่ของยายทองเหรียญน่ะ
นี่ละของลูก
เออมองอยู่มองเศร้านี่
เราเมาเราคือละ
เออ คุณเอาเอาเข้าไป